ไหน
สวัสดีค่ะมา อันนี้ที่ไหนครับ
ลุงลุง
พาน้ำไหลบ้านนา
ลุงลุง
โอเค
เอาตำไทยน้ำเด้อ
ไม่เอา
ตำไทยใส่ปูตำไทยใส่ปูเด้อ
อันนี้ใครน้องตัง น้องตังกับพี่เว้น ระวังไปชนเขา
ไอ้ตังหน้ามึงใหญ่กว่าพี่
อันนี้น้องบิ๊ก
จริงดิไม่
อันนี้ย่าเอ๋พามา
ผมพยายามเดินไปอยู่
นี่ปู่ติ่งอ่ะไหนย่าเอ๋ย่าเอ๋ขอมองหน้าหน่อย ขอบคุณค่ะ
ต้องมองทุเรียนนะเดี๋ยว
พามาทานก๋วยเตี๋ยว
ไอ้ต๋องบอกว่ากินดี
อุ้ยมีแบบนี้ด้วย ขอบคุณนะ
และจะไปไกล
กินเป๊ปซี่ทำไมสามีขายโค้ก
อ่ะ
สามีอยู่โค้กทำไมกินเป๊ปซี่
อ่ะ
หรือว่าเป๊ปซี่รสชาติดีกว่า
มันซ่าไงถึงไม่ซ่า
เสียหายละ เสียหายละ
ช่างก็โดนแบนหรอก
ไม่หรอกไม่หรอกไม่ได้ว่าอะไรตังโดนโขดหินใช่ไหม หินบาดแล้วใช่ไหมเอ๋พาลูกกลับ
เข้าเล็บ
โอ้ต้องให้โบ
หินบาดใช่ไหม
ไม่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 
แกะออก ถ้าตะไคร่เข้าเล็บมันก็พากลับเลย แกะออกยัง
เอาสิเปิดตรงไหนเนาะบัด
อ๋อออกแล้ว อ๋อเออก็ยังชั่ว
เออไปเลย
ตะไคร่ที่อยู่ตรง
รวมแล้วเท่าไหร่ทั้งหมด
มันขึ้นเพราะว่า
160บวกเบียร์เท่าไหร่
เบียร์70
160เป็น230ทอน770
อุ้ยห้ามมองไม่ห้ามมองยี่ห้อ
ของเนี่ย
ใส่น้ำไหมลูกถ้ามันจะเป็นวุ้น
โอเค อันนี้มา
ก็160บวก70
แป๊บแป๊บเดี๋ยวผมคิดให้
เฮ้ย230ถูกป่าวะ